อ๋ออาการที่เวลาฝนตกแล้วมีอาการคันเนี่ยเราลองมาดูก่อนนะฝนเนี่ยคือความชื้นก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยอากาศภายนอกเราจะมีการสะสมความชื้นอยู่เยอะแล้วถ้าเกิดเรามีอาการคันขึ้นมานั่นเกี่ยวข้องกับปอดของเราครับเพราะว่าอะไรปอดเนี่ยควบคุมผิวหนังเขามีรูเปิดเนาะในทางแผนจีนเขามองว่าถ้าปอดเราแข็งแรงผิวหนังเราก็จะแข็งแรงด้วยเมื่อเวลาเราฝนจะตกมีคนที่เป็นลมพิษต้องสังเกตเลยนะในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยต้องมีแน่นอนสักคนหนึ่งเวลาฝนเริ่มตกมาเธอเธอเริ่มคันแล้วเนี่ยผื่นเริ่มขึ้นแสดงว่าฝนจะตกเรามองว่าเขาจริงๆเขาพยากรณ์อาการโรคได้หรือเปล่าไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีเส้นลมปราณปอดหรือมีอาการของปอดพร่องอยู่แล้วปอดเขาไม่แข็งแรงทีนี้พอเจอความชื้นเจอความเย็นเจอลมเข้ามาเนี่ยเขาจะรู้สึกมากกว่าเพื่อนจริงๆอาการอย่างเงี้ยก็เป็นอาการที่สามารถรักษาแล้วก็บำรุงตัวเองได้เพื่อป้องกันตัวเองสังเกตนะครับว่านอกจากปอดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับความชื้นแล้วโรคสะเก็ดเงินหรือแม้แต่โรคมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อผิวหนังทั้งนั้นอย่างเช่นโรคมะเร็งปอดเขาจะมีจุดเป็นผื่นคันเป็นวงแดงๆรอบๆลักษณะคล้ายๆหนอนจริงๆแล้วอาการมะเร็งปอดเนี่ยมันส่งผลออกมาที่ผิวหนังได้เหมือนกันอาการของสะเก็ดเงินเองก็ผิวจะดูเขาแห้งๆดูจะแบบแดงๆอักเสบในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเรามองว่าสะเก็ดเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกับลมเกี่ยวข้องกับความชื้นเกี่ยวข้องกับความร้อนลมและความชื้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกคันธรรมชาติของลมนะครับก็จะพัดปลิวไปมาก็จะคันตามตัวจุดมันจะกระจายไปทั่วตัวเลยความชื้นเนี่ยส่งผลให้เราคันแต่ความร้อนเนี่ยทำให้เราอักเสบจุดที่มันแดงขึ้นมาบางทีจุดที่มันร้อนหรือแม้แต่เริ่มเริ่มคันเริ่มแดงเกิดจากความร้อนพอมาหาหมอจีนเราก็จะวินิจฉัยก่อนว่าเอ๊ะเขาเกิดจากลมหรือเปล่าเกิดจากความชื้นหรือเกิดจากความร้อนเราก็จะให้ยารักษาหรือแม้แต่จุดฝังเข็มเพื่อช่วยบำรุงร่างกายเขาทางแพทย์แผนจีนเรามองว่าปอดเป็นตัวควบคุมเจิ้งชี่แล้วเจิ้งชี่ของเราเนี่ยถ้าหากแข็งแรงดีก็จะไม่มีอาการป่วยและมันดูแลสุขภาพนะครับวันนี้หมอก็จะมาแนะนำจุดฝังเข็มในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าทำไมบางคนฝังเข็มบางคนใช้ยาสมุนไพรแล้วมันแตกต่างกันยังไงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมความจริงแล้วถ้ามันใช้ทั้งคู่เนี่ยมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกันสมุนไพรจีนนะครับจะช่วยบำรุงร่างกายเราในคนที่ขาดและคนที่เราขาดก็ต้องมีการบำรุงถูกไหมครับสารอาหารจะต้องเพิ่มขึ้นงั้นสมุนไพรจะเป็นตัวช่วยแต่ฝังเข็มนะครับเขาจะเป็นตัว balance ที่และลมปราณของร่างกายอย่างเช่นคนที่เป็นโรคปอดนะครับนี่นะครับเส้นลมปราณปอดของเราจะอยู่ตรงนี้เวลาเราจะฝังเข็มนอกจากเราจะทำให้มันเป็นสมดุลแล้วเนี่ยวิธีการที่จะบำรุงปอดซึ่งเป็นธาตุทองให้ดีเนี่ยก็คือการเสริมธาตุดินธาตุดินของเส้นลมปราณเรานะครับอย่างเช่นตรงจุดนี้นี่เป็นเส้นลมปราณเว่ยคือเส้นลมปราณกระเพาะอาหารเป็นธาตุดินจะรักษาอาการของปอดให้ได้ผลดีและเป็นการเสริมและบำรุงร่างกายอย่างดีเราต้องใช้จุดบนเส้นลมปราณปอดซึ่งเป็นเส้นลมปราณทองและบนเส้นลมปราณม้ามและกระเพาะอาหารงั้นเวลาเราปรับสมดุลเขาเนี่ยทั้งร่างกาย นอกจากเราได้ยาสมุนไพรแล้ว เราก็จะทำให้ลมปราณเนี่ยมันเดินวนให้ครบรอบ แล้วผิวหนังเราอยู่ตรงไหนครับ อยู่รอบๆ ถูกไหมครับนี้เวลาเราปรับให้เขาสมดุลได้ balance อาการของโรคผิวหนังก็จะดีขึ้นด้วย นอกจากนี้แผนจีนเรายังมีการใช้อาบสมุนไพร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรแก้อักเสบ ลดพิษร้อน แล้วก็บำรุงปอดครับก็สามารถช่วยได้ เราอะมองเรื่องโรคผิวหนังเนี่ยมองว่าเราต้องรักษาที่ต้นเหตุ ก็คืออวัยวะปอดของเรา ถ้าอาการที่ต้นเหตุเราดีขึ้น อาการปลายเหตุต่างๆ มันก็จะดีขึ้นด้วย โอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำก็จะน้อยลง อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพก่อนป่วยคือการรักษาที่ดีที่สุดมาหาแผนจีนกันนะครับ